นี่ก็เป็นวันหนึ่งนะที่ผมไม่อยากให้มันมาถึงเท่าไหร่ จากที่พูดไปเมื่อคลิปก่อนหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสั่งลาดอยอินทนนท์ทุกคนที่ได้ดูก็คงรู้แล้วนะว่าผมกำลังกลับไปอยู่
สาม
ทั้งส่งไปรษณีย์ทั้งจ้างรถมาเอา
กรุงเทพอีกครั้ง หลังจากที่หนีชีวิตเมืองหลวงที่เกิดและโตมาได้
สามลำรถ สี่ลำรถ
7 ปีเต็มๆ
ไม่คิดเลยว่าอยู่มา7 ปีจะ
ผมก็ได้รู้ว่าชีวิตของเรา
สี่ลำรถ
แน่นขนาด
บางทีมันก็ใช่ว่าจะหนีอะไรพ้นง่ายๆนะ การที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคมมันก็คงต้องยอมทำสิ่งที่เราฝืนใจอยู่บ้าง ซึ่งก็นี่แหละครับ มันเลยเป็นที่มาของการเดินทางในครั้งนี้ที่เป็นการเดินทางขาเดียวแบบไม่มีขากลับ อย่างน้อยก็ในเร็วๆนี้นะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะขนของที่เหลือ ทำใจดีสู้เสือบอกลาเมืองที่ผมรัก เพื่อมุ่งหน้ากลับไปยังที่ที่ผมจะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อจากนี้ไปยาวๆสักที แต่ก็นะ จะให้เปลืองค่าน้ำมันที่แพงขึ้นทุกวันไปเฉยๆก็คงไม่ได้เลยขอถือโอกาสนี้แวะเที่ยวระหว่างทางให้เก็บเป็นความทรงจำซะหน่อย เริ่มที่แรกก็คือที่ที่อยู่ใกล้เชียงใหม่มากแต่ผมดันไม่เคยไปสักที ด้วยความคิดที่ว่าจะไปเมื่อไหร่ก็ได้สุดท้ายดันได้มาเก็บเป็นจุดหมายสุดท้ายก่อนออกจากเชียงใหม่ซะงั้น คิดแล้วมันก็ตลกดีว่ะ อยู่มา7 ปีไม่เคยมา
ใกล้ด้วยด้วยความที่ใกล้นะ
แล้วก็คิดว่าแบบมาก็คงแค่มาแวะแล้วก็ไม่มีอะไรหรอก แต่อ่านไปอ่านมาดูมีอะไรเยอะอยู่นะ
คือเวลาที่เราเห็นในสื่ออะเรามักจะเป็นคล้ายๆออบหลวงเนาะที่เป็นลักษณะของช่องเขาแล้วก็มีน้ำไหลออกมาแล้วเขาก็มาถ่ายรูปแค่นั้นอะ
ใช่ เราก็เลยเปรียบเทียบไงว่าเฮ้ยก็ออบหลวงคือมันใหญ่มากมันดูอลังดีแต่ว่า
เราก็เลยเป็นภาพจำ ใช่มันอลังการชั้นหินแบบสูงมากหน้าผาสูงมาก
ที่นี่ก็ คือไม่ได้ใหญ่เท่าออบหลวงอะแต่ ก็สวยอยู่นะ ถ้าน้ำใสดีช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนละ นะแล้วก็มีที่เล่นน้ำได้ แล้วก็มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกมากมาย
ซึ่ง พอมา พอมาถึงเราก็ตกใจมาก
ว่ามีที่เที่ยวอีกเยอะ มีเส้นทางเดินระยะไกลด้วย
ใช่มีทั้ง trekking มี camping
หรือว่าจะเทรลสั้นๆตรงนี้ก็แค่2 กิโลนะ
2 โล
มีเดินเข้าไป แต่เราไม่รู้จะเดินเข้าไปถึงหรือเปล่า
<laughs>
เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรขนาดนี้ก็เลยไม่ได้เผื่อเวลาแค่กะมาแบบสแตมป์อุทยานแล้วก็กลับด้วย
แต่ว่าคนที่มา ไม่เสียค่าเข้าด้วยนะคะ
เออ
งงมาก
กะแค่สแตมป์แล้วก็กลับเพราะว่า อยู่เชียงใหม่มา7 ปี
อืม
อยู่แค่นี้ไม่เคยมา เศร้ามาก
เหมือนเขา
มาวันสุดท้ายที่จะอยู่เชียงใหม่ละ
ใช่
ประมาณนี้เหรอ
อืม
นี่คือจุดที่เรียกว่าออบขานใช่ไหม
ใช่
เดินจากเมื่อกี้มา 250 เมตร กับแดด UV ที่ร้อนๆ
รุนแรง
นี่ขนาดเมฆขนาดนี้นะ ฟ้าหลัว ยัง
ไม่มีแดดเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
อบอ้าวแล้วก็แสบผิวเลย
อืม
แดดเมืองไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ใช่จุดนี้ไหมที่เขาลงไปถ่ายรูปกันอะแต่ว่าตอนนี้มันน้ำขึ้นไงไอ้ยไม่ใช่น้ำขึ้นน้ำมันเยอะ
แล้วเขาลงไปตรงไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไม่ถ้าที่มันเป็นหาดทรายที่เขาเล่นน้ำกันจริงๆอ่ะ มันอยู่ใกล้ๆไอ้ที่เดินเข้าไป500 เมตรอ่ะ ออบไฮอะไรตรงนั้นอ่ะ
อืม แต่เคยเห็นลักษณะที่เขาแบบคือมันเป็นช่องอย่างเงี้ยเออลงไป
ที่เขาลงไปโพสท่าเท่ๆกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ตรงไหนไม่รู้
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
นี่ก็ดูไม่ได้มีทางลงหรือเปล่า
อืม
หรือว่าต้องไปอ้อมตรงนู้น
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปดูก่อนแต่คือมันก็สวยดีแบบแปลกๆดีเหมือนกัน
ผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมครับว่า trip นี้เป็น trip 2 วัน 1 คืนนะ เพราะผมตั้งใจที่จะแวะไปเรื่อยๆระหว่างทาง อาจจะมีขับรถอ้อมบ้างนิดหน่อยเพื่อไปยังจุดหมายต่างๆ ประวิงเวลาการเดินทางกลับกรุงเทพให้นานกว่าที่ควรจะเป็น เพื่อใช้เวลารักษาความหงอยเหงาที่มันกัดกร่อนความรู้สึกของผมอยู่ซะหน่อย แล้วยิ่งช่วงเวลาที่ผมกำลังเดินทางอยู่ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ ทำให้ป่าไม้ภูเขารอบข้างมันสวยขึ้นจากช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาอย่างผิดหูผิดตา ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะที่ผมจะต้องลาจากภาพภูเขาที่คุ้นตาในช่วงเวลาที่มันสวยที่สุด ดีกว่าต้องลากันไปแบบดูไม่จืดอะ แล้วก็มีอีกที่ที่อยากจะแวะเข้าไปเหมือนกัน เพื่อเก็บตาประทับอุทยานให้ครบ คือมันเป็นอุทยานที่ไม่ใช่ทางผ่านสักเท่าไหร่ แล้วยังต้องเลี้ยวรถลึกเข้าไปจากถนนอีกพอสมควร รู้ทั้งรู้ว่าเข้าไปก็ไม่ได้เที่ยวอะไร เพราะกว่าจะไปถึงก็คงปิดหมดแล้วล่ะ แต่ก็นั่นอ่ะ trip นี้มันเป็น trip ที่เรียกว่าเน้นสนองความต้องการตัวเองแบบอินดี้อินดี้หน่อย
คุณคิดว่า อุทยานปิดกี่โมงคะ
ปิดแล้ว
<laughs> ปิดกี่โมงไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะปิดแล้วตอนนี้4:27นะคะแต่เมื่อกี้นี่เห็นเจ้าหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านกันเต็มไปหมดเลย
ไม่เป็นไร ไปกันหมดเลย
นี่สิดูสิ
เจ้าหน้าที่ทั้งนั้น
ทุกคน
ขอประทับตาหน่อยก็ยังดี
เรา จะได้ไปต่อหรือไม่ จะถึงแล้วนะคะแป๊บเดียวนะคะคุณเจ้าหน้าที่ขอประทับตาก่อนค่ะ
อย่างน้อยก็ได้ประทับตาอุทยานนะ จริงๆ ที่นี่เคยมาแล้วแล้วก็แป๊กอย่างนี้แหละ แล้วก็ จริงๆที่เนี่ยมีน้ำตกสวยนะจริงน้ำตกตาดดาวตาดเดือนแต่ว่า อาจจะต้องเลือกฤดูที่เข้ามาแล้วก็ตรงนั้นเห็นเหมือนจะมีป้ายว่าห้ามเข้าน้ำตกตาดดาวหลังบ่ายสอง แล้วก็ต้องเดินเข้าไปพอควรก็ ประมาณนี้ รู้อยู่แล้วล่ะมาแวะเก็บเฉยๆ มาแวะเก็บก่อนที่จะไม่ได้ผ่านมาแถวนี้เท่าไหร่มันเข้ามาลึกอะอุทยานเนี้ย อุทยานอะไรยังไม่ได้บอก อุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัย โอเค ตอนนี้ 4:30 วันนี้ไปสุโขทัย ไม่รู้จะมีอะไรไหมคอนเทนต์ส่วนใหญ่วันนี้คือขับรถ เขาบอกอะไรบ้าง
เขาบอกว่า จริงๆมันก็พอจะเข้าได้นะ มากางเต็นท์หรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ได้อยู่กางเต็นท์พอดีจะลงไปสุโขทัย เขาก็เลยบอกว่า เจ้าหน้าที่เขาก็กลับกัน4:30มันก็เป็นเจ้าหน้าที่ประจำจุดต่างๆอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ไม่อยู่แล้วก็มันห้ามลงอะนะก็เลยแบบสรุปแล้วก็ปิด4:30ใช่ไหมคะใช่
ก็คือส่วนใหญ่มันเป็นน้ำตกอะเห็นที่ป้ายละแล้วก็มีอันที่แบบต้องเดินเข้าไปสวยๆใช่ไหมตาดดาวใช่ไหม
<laughs> ใช่ เออ เขาบอกว่าใช่คือเขาเห็นป้าย รูปที่อยู่ในสมุดอุทยานอ่ะมันเป็นน้ำตกสวยๆเขาบอกว่ารูปในที่อยู่ในน้ำที่รูปน้ำตกที่อยู่ในสมุดเนี่ยมันคือตรงไหนบอกอ๋อตาดดาวเหรอเดินไปอีก4
ใช่
กิโลแต่ต้องมาเช้าๆหน่อยเพราะว่ามันต้องบางทีมันไม่ใช่เดิน
ใช่
ทางเดินที่เป็นทาง trekking แต่มันต้องเดินเลาะน้ำตกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดินเลาะแม่ไอ้น้ำอ่ะแม่น้ำอ่ะไปด้วย เขาก็เลยบอกว่ามาเช้าๆมาเช้า
ก็สวย เห็นเคยหาข้อมูลอยู่ก็สวยจริง
ๆ4 กิโลนี่ไปกลับไหมหรือว่าไป4 โล
น่าจะไปอย่างเดียว
ก็ต้องกลับอีก4 โล
น่าจะถ้าจำไม่ผิดไม่รู้
เออไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อน
แต่มันก็ คือกว่าจะมาถึงในนี้กว่าจะไม่ใช่ทางผ่านจริงๆอ่ะอุทยานเนี่ยคืออยู่ในซอกจริงๆอ่ะ
ต้องตั้งใจจะมา
ต้องตั้งใจจะมานะ ถ้ามาเที่ยวแถวนี้ไว้มาเก็บใหม่แล้วกัน
แต่แค่สภาพ รอบๆแถวๆนี้นี่สวยเนาะ
แต่จำได้ว่าตรงลานกลางเต็นท์เขาก็สวยที่มันเป็นเวิ้งเขาหินปูนอะ
อืม อ่ะฮะ
ที่เราเคยเข้าไปวนอยู่ครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้กางสุดท้ายอะ นั่นแหละแต่
ลองดู ลองดู
ไป
รอบหน้า
ถ้าใครมีแผนจะต้องเดินทางจากเชียงใหม่ไปสุโขทัยผมก็ขอแนะนำให้เลือกไปทางอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะ ที่นี่เป็นอำเภอเล็กๆที่ไม่ได้มีอาคารใหญ่โตอะไร แต่เป็นที่ราบล้อมรอบไปด้วยภูเขาหินปูนลูกเล็กบ้างใหญ่บ้าง มันเป็นที่ที่มีบรรยากาศแบบสบายๆที่ทำให้ทางผ่านมันกลายเป็นจุดที่ต้องแวะลงไปดูวิวข้างทาง และจากที่ได้คุยกับชาวบ้านที่บังเอิญผ่านมาแวะดูผมบินโดรนอยู่ก็ได้ความว่าที่นี่เริ่มมีที่พักแบบโฮมสเตย์เปิดเพิ่มขึ้นเยอะแล้วนะ และชาวบ้านคนเดียวกันก็ยังบอกให้ผมลองขับรถผ่านหมู่บ้านเข้าไป เพื่อไปยังฝายกั้นน้ำที่เขาบอกว่าสวยอีก แต่เอาจริงๆแล้วพอเข้าไปแล้วบรรยากาศมันก็วังเวงพอตัวเลยว่ะ
มาถึงก็คือมืดหมดนะคะ
มืดมากพายุกำลังจะลง
ซึ่งเวลานี้เวลา 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นทำไมมืดขนาดนี้ นี่มัน1 ทุ่มหรือ เอ้ย6 โมงหรือ1 ทุ่มหรือเปล่า
ฝายแม่ถัง บรรยากาศ ว้าเวมาก <laughs> ฟ้าก็ร้องลมก็พัด
ใบไม้ก็ปลิว ใบไม้ก็ปลิว และอะไรที่สำคัญ มีฌาปนสถานอยู่ด้านข้าง
ไม่คิดสิ แต่ตอนนี้ปวดฉี่ด้วย
อ๋อ ไงคะ มองแทบไม่เห็น มืดมากจริง อันนี้ในกล้องเนี่ยเห็นชัดกว่าตาเราอีกนะเนี่ย
ไม่ได้ขึ้น แบตหมดอีหยังวะ <laughs> ยังไม่ผ่านครึ่งวันเลย
เสียใจไม่ได้นั่ง
เลิกให้บริการละ นั่งรอ รถราง มาคันหนึ่งละ จะเกิดอะไร <laughs> งงนะ จะเช่ารถกอล์ฟก็ เดี๋ยวก็เต็ม เดี๋ยวก็มีไปเช่าข้างนอก คือถ้าใครมาก็ดูดีๆแล้วกัน ถ้าใครบอกเต็มก็ลองไปถามเจ้าอื่นก่อน คือมันไม่ได้มีหลายเจ้า เอ้ย มันไม่ได้มีเจ้าเดียว <laughs> มันไม่ได้มีเจ้าเดียวแล้วก็
มี เจ้าข้างนอก
ไปถามเอา
ราคาเท่ากันด้วย
ใช่ บอกรถคันเล็กหมด
ราคาเท่ากัน
เหลือแต่คันใหญ่ 350 เดินเข้ามาถึงทางเข้า เอามีเจ้าข้างนอก ยังมีรถคันเล็กอยู่ ก็คืองงว่าเชียร์เจ้าไหนเป็นพิเศษเหรอ
ราคาเท่ากัน ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> แล้วก็มีรถไฟฟ้าคันจิ๋วๆเนี่ย ใช้ไม่ได้นะ แบตหมด ยังไม่เที่ยงเลย เศร้าจัด นั่งรถรางอีกละกะจะแบบ
นั่งรถลากที่
ชิลๆซะหน่อยจะปั่นจักรยานก็ร้อน
แต่เมื่อไหร่จะได้ออกก็ไม่รู้
ขี้เกียจ
The wind's in my hair on the open road. My tank is full in a drink in hand. Choosing gratitude is I
มารอบนี้รู้สึกเริ่มเข้าใจว่าแบบทำไมฝรั่งมันถึงอยากมา <laughs> คนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย มันก็ดูแบบ แปลกดี ใช้คำว่าแปลก
ก็แปลกดี <laughs>
ก็ได้บรรยากาศแหละ คือพอมาแล้วคิดว่า ไอ้ที่นี่อยู่มาแบบ700-800 ปีแล้วอะ
ใช่ เคยคุยกับเพื่อนที่แบบเป็นฝรั่งเนี่ยเขาก็จะ เขารู้สึกตื่นเต้นนะถ้าสมมติว่าเขามาไทยเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเนี่ย เขาอยากมาเห็นอะไรที่มันแบบเก่าแก่แบบเนี้ยมันดูแบบมีที่มาที่ไปเขาแบบรู้สึกตื่นตาตื่นใจมากอยากมาเห็น
แต่คือบริเวณก็จัดดีนะใช่ไหมมันก็แบบร่มรื่นดีอะ ที่นั่งมีอะไรแต่แบบ เรื่องจัดการเรื่องรถเช่าอะไรอาจจะต้อง <laughs> ต้องปรับอีกนิดนึง
อีกนิดนึง เพราะว่าปัจจุบันนะนักท่องเที่ยวอาจจะเยอะขึ้น
แต่ค่าเข้าก็ไม่แพงนะคนไทยค่าเข้า20ค่ารถรางคนละ30ก็ต้องมา
ใช่
คือคิดว่า ถ้าเทียบกับอุทยานประวัติศาสตร์ในไทยที่เคยไปแต่ละที่อะที่นี่น่าจะ กว้างที่แบบอยู่ในเขตเดียวอ่ะน่าจะกว้างแล้วก็มีอะไรให้แบบถ่ายรูปได้ หลายมุมสุดละ แต่จริงๆก็มาหลายรอบแล้ว <laughs> ตั้งแต่เด็กก็มาหลายรอบละไม่รู้อ่ะ
<laughs> กี่รอบ มากกว่าสี่
น่าจะเกินน่าจะ5-6 รอบได้ละถ้านับรวมที่แบบมาตอนเด็กๆด้วยแต่ก็ไม่ค่อยจำอะไร
แต่มาทีไรก็รู้สึกว้าวทุกทีนะ
ใช่ใช่
อืม <laughs> ก็เดี๋ยวไว้รอบหน้า
ไม่มีเวลาแล้ว
<laughs> จะไปกินข้าวแล้วเนี่ยเที่ยงแล้วเนี่ย
ไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเดี๋ยวจะไป ที่อื่นต่อ
ไปดูก่อนว่าร้านไหนไม่รู้เหมือนกัน
จะได้กลับถึงบ้านไม่ดึกมาก ไป
ไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า
อีก1 นาทีต่อจากนี้สิ่งที่ทุกคนจะได้ดูมันจะคล้ายๆละครใบ้นะ คือเกิดเหตุผิดพลาดเล็กน้อยที่ผมกดอัดคลิปผิดไปอัดเป็น slow motion ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่อัดเสียงมาให้ แต่ผมก็ยังคงเอา footage มาใช้นะ เพราะว่าผมไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวมาร้านหนึ่งครับ อร่อยมากแล้วก็ถูกมากด้วย คือมันดีมากจนไม่สามารถตัดมันทิ้งไปได้ในคลิปนี้ก็กำลังบรรยายสรรพคุณอยู่ละ ใครไปสุโขทัยก็ลองไปดูแล้วกันครับ ส่วนการเดินทางหลังจากนั้นเราก็ขับรถจากสุโขทัยผ่านพิษณุโลกอ้อมไปอีกนิดหน่อยทางอำเภอเนินมะปราง ขับรถลัดเลาะขอบที่ราบของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงสักพักใหญ่ๆ จนมาเจอภูเขาหินปูนกลุ่มใหญ่ที่ตั้งตระหง่านโดดเด่นริมขอบที่ราบสูง ซึ่งนี่ก็จะเป็นอีกจุดแวะหนึ่งของเราในวันนี้ เนิน
มะปราง
บ้าน
มุง
มึงก็ไม่ใช่บ้านมุง
เออก็พูดถูกแล้ว
ถูกแล้วไง สวยนะ
โซน เป็นภูเขาหินปูน
เหมือนอวตารเลยยิ่งเดี๋ยวกลับไปแถวตรงนั้นอะ
ใช่
อะไรนะ
จะยิ่งเหมือน
สามกษัตริย์อะไร <laughs> หุบเขาสามกษัตริย์ที่ผ่านมายิ่งใกล้ๆเลยยิ่งแบบ
เออ
เหมือนอยู่อวตารเลย
ใช่ที่แบบเป็นพีค
อว
แยกๆกันหลายๆพีคอ่ะ
อวตารกว่าเชิงผาเมื่อวานอะ <laughs> บ้านเชิงผาในตำนาน
อืม เป็นเดียวๆเชิงผามันคือเดียว
บรรยากาศดีแต่ร้อนนะ
ๆก็
แต่ก็วิวสวย
ฝนกำลังจะตกข้างหลังเนี่ยก็คือไม่มีท้องฟ้าสีฟ้าเลยมีแค่ให้เราถ่ายตรงเนี้ยคือแบบโชคดีมากๆมีแค่สีฟ้าด้านหลังบริเวณหุบเขาเท่านั้นนะคะเพราะว่ามองไปด้านหลังเอาคุณดูด้านหลังสิ
ครึ้มมาแล้วนะ
ไม่มี คือดำปีเลยนะ
เดี๋ยวฝนจะตกหนักตอนเย็นแบบเมื่อวานอีกหรือเปล่าไม่รู้
แน่ๆเลยมาครับ
ถ้ามีเวลาน่าเที่ยวสัก2 วัน
ส่วนใหญ่โฮมสเตย์เยอะมากเลยนะ
เยอะกว่าเมื่อ8 ปีที่แล้วอะ
อืม
เมื่อ8 ปีที่แล้วกำลังดังใหม่ๆเดี๋ยวนี้แบบ
อืม
ไร่อ้อยไร่ข้าวโพดไร่มันเริ่มน้อยลงละเป็นโฮมสเตย์เยอะละ
แอดแปรสภาพเรียบร้อย
แล้วก็เขาไปปีนเขากันด้วยเขา
อ่า
อะไรนะล่องเรือตาหมื่นใช่ปะวะ <laughs> ถ้าไม่ใช่ตัดออกตรงนี้
ฝรั่ง แต่ฝรั่งเยอะมาก
ฝรั่งเยอะเดี๋ยวนี้ฝรั่งเยอะ หลังโควิด ประมาณนี้ชมวิว
If you feel lonely, I will be here and wait for the sun. It's getting closer, but it will never let us down. Here by the ocean, fire is burning, flares in the wind. Over the mountains, I see the moon, and so it begins. Looking to the rising sun, this is where we belong. We belong. A new day will soon begin. That's what I've been here for all along. I have no doubt, I know you really want to stay till the fires burn out. Days like this will slowly fade away. Memories will always stay the same. Here by the ocean, fire is burning, flares in the wind. Over the mountains, I see.
โบกมือลาแม่น้ำปิงเร็ว
อันนี้นะ
ใช่ฝั่งนี้ คนเชียงใหม่ขอล่ำลาแม่น้ำปิงครับแต่เพียงเท่านี้
ไว้มาใหม่
ต่อไปเราจะไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเอาอยู่ฝั่งนู้นมองไม่เห็น
จะเดินไปดูเลยไหม
เป็นกิมมิคที่ดีนะ เลิกอยู่เชียงใหม่แล้ว มาเจอปลายสุดแม่น้ำปิงเลย
อ๋อได้เลิกได้ยาม ตึกแถวนู้นดูแบบเท่ดีอะ
ใช่มี ปากน้ำโพไง
อืม
ตลาดเก่า
ยังไม่เคยมานครสวรรค์จริงๆเลย ที่แบบมาเที่ยวอะปกติมาผ่านเฉยๆอะ
เคยแวะนิดๆหน่อยๆ
ผ่านแบบผ่านเฉย
เนี่ยอันนี้เราก็เกือบผ่านเฉยๆละ ตอนแรกที่ว่าจะไปบึงบรเพชรก็เปลี่ยนใจไปละขี้เกียจอ้อมไปละ
ๆมาใหม่เสาร์อาทิตย์
แล้วก็นึก ได้ว่าเราต้องมาเก็บกิมมิคปลายสุดแม่น้ำปิง
อ่า
ใกล้ใกล้กรุงเทพกว่า
อืม
<laughs> อยู่เชียงใหม่ไม่ได้มีโอกาสจะมาหรอก <laughs> แต่เดี๋ยวไปอยู่กรุงเทพละ น่าจะได้เจอ เที่ยวที่แปลกๆมากขึ้น เปลี่ยนบรรยากาศ จาก คนเที่ยวดอย <laughs> กลายเป็นเที่ยวอะไรไม่รู้ตอนนี้ยังนึกไม่ออก
ก็อาจจะมีอะไรดีๆก็ได้
ไปดู
ไปดู
เดินชม ก็ออกแบบดีนะ
อ่ะคุณไปกันเลยไปดูวิว
เดิน งงๆซับซ้อนดี นี่อันนี้คือเดินลงไปข้าง หน้าของมันได้
น่าจะเดินได้
ต้องเดินได้ ระวังลื่น
ใช่ ผู้สูงอายุไม่แนะนำเลยแหละ
ปลายข้างหน้าก็คือจุดกำเนิดเริ่มต้นแม่น้ำเจ้าพระยา
เดินระวังบันได
เย้
ไอ้
ปิง ว่าง
ย่อม นั่น
รวมกันเป็นกัปตันแพลเน็ตไม่ใช่ แม่น้ำเจ้าพระยา เล่นอะไร
ไม่รู้ส่งมาก็รับ
ไปละปิดคลิปดีกว่า
เราก็ เจอกันอีกทีคงจะเที่ยวแถวๆกรุงเทพก่อนนะช่วงนี้
ไม่รู้ <laughs> ได้ยินแว่วๆว่า
เนาะ
เดือนหน้าก็ภูสอยดาวแล้วนะ ไม่รู้สิ
เดือน
อาจจะมีอะไรขั้น
2 เดือน
ก็ปลายเดือนนี่มิถุนาแล้วไง
เออ เพิ่งต้นเดือนมิถุนา
อ่ะก็เดือนหน้าปะล่ะกรกฎา
โอเคก็ได้โอเค
เดี๋ยวรู้กันเอง
ได้เดี๋ยวรู้กัน
ไป
บ๊ายบายค่ะ
I went down to the city with a suitcase in my hand.
การเดินทางโอเอถ่วงเวลาให้นานที่สุดของผมมันก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ และแน่นอนว่าสไตล์การใช้ชีวิตแบบว่างๆก็หาดอยสูงๆเพื่อขับรถหรือขี่มอเตอร์ไซค์หรือไปเดินป่าของผมก็จบลงไปด้วยเช่นกัน จากนี้สถานที่เลือกไปแต่ละ trip มันก็อาจจะหลากหลายมากขึ้นนะ ตัวผมเองก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันครับ สำหรับการเดินทางครั้งนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป สวัสดีครับ
I've roamed the streets a thousand times, but a girl is hard to find. I've learned my lesson oh so well.
โอเค
There's only one thing I have found. When nothing else remains to do, you should just stick to your
ร่ำรวยมังกรแล้วจ้ะ
Ooh, something to talk about. Ooh, someone to dream about. Ooh, something to talk about.